สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพิจิกนะครับ เป็นการทำนาย หก เดือนแรก ครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด นะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิก ถ้าเป็น พิจิกเนี่ยจะเป็นลัคนาจะเป็นราศีคลิปนี้ดูได้นะครับ เริ่มกันครับ ผมจะใช้ ตรีเทพนะฮะพระรหัสราหูพระเสาร์ เป็นจุดทำนายนะครับ ส่วนจันทร์อังคารพุธ ศุกร์ นะครับ อันเนี้ย จะไม่ใช้เพราะเขาเป็นดาวเดือนนะฮะเขาเป็นดาวเดือน และอีกอย่างหนึ่ง ในทุกๆเดือนผมก็ทำคลิปประจำเดือนอยู่แล้ว อันนี้เป็น เขาเรียกว่าหกเดือนนะฮะเป็นหกเดือน เริ่มกันครับ เริ่มจากใครดี เริ่มจากพระรหัสก่อนสิดี <laughs> ทำไมเริ่มจากพระรหัสก่อนดี ก็ลัคนาราศีพิจิก พระรหัสเขาเป็นเจ้าของเรือนธนูครับพบการเงินนะครับ ก็ต้องคุยอันนี้ก่อนแหละ คุยอันนี้ก่อนแหละนะครับ ทีนี้ พระรหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพการเงินเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้และ จะอยู่อย่างเงี้ยจนถึงหลังสงกรานต์นะครับ ปีหกเจ็ด เขาตกอาริครับ นะครับ ลัคนาราศีพิจิก เงินท่านตกอาริ ไอ้เงินตกอาริ อาริแปลว่าปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สิน ความเจ็บไข้ได้ป่วย อ้าว เงินไปตกตรงนี้ไม่ดี ก็ถ้ามองกันด้วยดาวดวงเดียวมองที่เดียว มันก็ต้องทายไม่ดีก่อนแหละ <laughs> มันก็ต้องทายไม่ดีก่อนแหละนะครับ นะฮะ ตกอารินะ ในส่วนดีต้องมีครับ เหรียญมีสองด้านเสมอเสมอครับ นะครับ เหรียญมีสองด้านเสมอเสมอ ยังไงถึงจะตกอริ ต้องมีอะไร ซ่อนอยู่ อย่างเช่น ไฟไหม้ป่านะฮะ หมดแล้ว ไหม้หมดเลย ต้นไม้ใหญ่เกลี้ยงเลย อย่างน้อยอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเห็ดมันก็ขึ้น ยอดไม้อะไรก็ขึ้นมาให้เก็บกินได้อะอะไรประมาณนี้นะครับ คืออาจจะเสียมากได้น้อย อะไรอย่างนี้ก็ยังไงต้องมีดีครับ ทีนี้เงินตกอริเนี่ยนะครับ อยู่อย่างนี้จนถึงเมษา นะฮะ อยู่อย่างนี้จนถึงเมษาแสดงว่า ช่วงจากธันวาไปถึงเมษา จริงๆมันมันตกอริมาตั้งแต่ หลังสงกรานต์ปีหกหกแล้วนะฮะ ตั้งแต่เมษาปีนี้หกหกเนี่ย เมษาหกหกอ่ะ ที่พระรหัสมาอยู่ที่เมษเนี่ย ก็ตกอริแล้วล่ะ แล้วก็ตกอย่างเงี้ยหนึ่งปีเต็มๆ อยู่ตรงไหนอยู่หนึ่งปีเขาเป็นดาวใหญ่เนี่ย เราถึงใช้มาใช้ในการทำนายปีหรือครึ่งปีอะไรเงี้ย ต้องใช้ดาวใหญ่ก็เหตุนี้แหละครับ นะฮะ การเงินมีปัญหาใช่ไหม เอาทายได้อย่างนั้นก่อน ไม่ดีอย่างเงี้ย หรือ มีภาระหนี้สินทางการเงินใช่ไหมก็ทายได้อย่างนั้นนะครับใช้เงินไปเรื่องใช้เงินไปกับการรักษาก็ทายได้ครับนะอันนี้ทายดาวดวงเดียวอยู่อย่างเงี้ยทายอย่างนี้ก่อน <laughs> นะฮะทีนี้จะให้ลัคนาราศีพิจิกอ้าวมันเหมือนกันทุกคนใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้ครับก็เอแต่เงินก็ตกอริเหมือนกันน่ะถูกถูกนะฮะดาวจรนะเขาเหมือนกันแต่พื้นฐานดวงอ่ะมันไม่เหมือนกันอ่ะยกตัวอย่างเงินตกอริเรียบร้อยเลยเสร็จเลยเงินมีปัญหาไม่เถียงครับสมมุติก่อนมีคนสองคนคนหนึ่งจนจนคนหนึ่งรวยเขาเป็นพิจิกเหมือนกันอ่าพื้นฐานนะคนหนึ่งรวยคนหนึ่งจนไอ้คนรวยอ่ะคือดาวอยู่เหมือนกันเดือดร้อนไหมเดือดร้อนเหมือนกันแล้วคนรวยอ่ะเดือดร้อนไหมคนรวยมีปัญหาทางการเงินเขาก็เดือดร้อนอย่างคนรวยอะครับนะครับเสียดายจังแม่ไม่น่าเลยอืมเสียโอกาสเลยเขาว่ากันไปเป็นไรไหมกินเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมนะกินเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเสียดายจังไม่น่าพลาดท่าตรงนั้นเลยเสียเงินเสียทองเลยเห็นไหมเขายังใช้ชีวิตปกติได้นะครับพื้นฐานเขาแน่นน่ะอ่าเมื่อมีอะไรจรมาเขาเรียกว่าเขย่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะครับตึกสูงอะฮะแผ่นดินไหวฉันก็อยู่ได้อะเออฉันหรือว่าลมแรงขนาดไหนฉันก็ไม่ไหวติงอะนะครับอ่ะถ้าเกิดเป็นอีกคนหนึ่งพื้นฐานดวงเดิมไม่ค่อยจะมีตังค์มีตังค์น้อยก็ได้เหมือนปลูกบ้านกระต๊อบอะฮะลมมาแรงปิววิวเรียบร้อยเลยสร้างใหม่ลำบากไหมลำบากลุกขึ้นไหวไหมล่ะอีกเรื่องหนึ่งด้วยเห็นไหมดาวจรเหมือนกันเนี่ยนี่คือหนึ่งก่อนอ่าเห็นไหมนี่ก็คือหนึ่งสองทักษามาอย่างไรบริบทพระรหัสละไม่เถียงหรอกนะนะครับการเงินตกอริมีปัญหาอยู่แล้วแต่มีปัญหาแล้วเป็นอย่างไรนะฮะมีปัญหาแล้วเป็นอย่างไรนะฮะใส่หมวกอะไรอยู่ทักษามีทั้งหมดแปดทักษาบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีการกินีทั้งหมดแปดทักษาจะดีงามเจ็ดในแปดก็คือบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ดีงามยกเว้นการกินีเท่านั้นนะฮะถ้าการกินีแปลว่าเสียหายไม่ดีนะกาลีแปลว่าเสียหายไม่ดีและเป็นแค่หนึ่งในแปดนะนะครับชนกลุ่มน้อยก็ว่าได้เฮ้ยแต่มันก็เป็นได้ทุกคนแหละ <laughs> ทีนี้ไอ้ผมก็ไม่รู้ไอ้ฉันก็ไม่รู้อะว่าทักษะจะรู้ได้ยังไงเนี่ยเออก็ไม่ได้เรียนมาก็ไม่เป็นไรไม่ได้เรียนก็ไปเรียนซะเรียนที่ไหนท้ายคลิปเนี่ยมีให้เรียนขอเวลาสักชั่วโมงเดียวตั้งสติให้มั่นๆดูให้ดีๆชั่วโมงเดียวคุณจะหาทักษะเป็นคร่าวๆพอได้อาศัยกันเลยแหละ นะเมื่อคุณรู้ว่าดวงไหนดีดวงดาวไหนมาดีไม่ไม่ดีทีนี้คุณเวลาดูดวงเนี่ยสนุกเลยทีนี้คุณคุณจะไม่แค่ฟังเพลินๆคุณจะเฮ้ยของฉันเป็นอย่างนี้เฮ้ยของฉันเป็นอย่างนี้ เจาะรายละเอียดได้มากขึ้น ใช้ ใช้คำทำนายพวกนี้ วางแนวทางชีวิตได้นะ อย่างน้อยเฮ้ยตรงนี้มันไม่ค่อยดีหรอกเฮ้ยตรงนี้มันดีเออพอนะอันไหนไม่ดีก็อย่าไปเดินอันไหนดีก็เดินอะไรอย่างเงี้ยแนวทางชีวิตอะ พอได้อาศัยอะนะครับ ถ้าหากทักษะดีพระรหัสนะ มันตกอริมันเสียแหละพอทักษะดี ฉันสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆนะครับหากเป็นกาลกินีขึ้นมาเงี้ยตกอริด้วยกาลีด้วย ปัญหาเรื่องเงิน ก็หนักหน่อยสิ ก็ประมาณนี้คุณก็เฮ้ย พอรู้แล้วเว้ยเฮ้ยพอรู้แล้วเว้ยเฮ้ยเอายังไงต่อดีนั่น นะฮะทีนี้ พระรหัสล่ะ ยังมาจากมีนด้วยนั่น มีนแปลว่าอะไรมีนแปลว่าปุตตะครับ นะครับปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตรบุตรก็ลูกเนี่ยแหละบริวารบริวาร เลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกน้อง นะฮะบริวารก็คือบริวารอ่ะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะไม่ต้องอธิบายมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นบริวารนะฮะลูกน้องคนที่คุณดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยญาติพี่น้องที่คุณดูแลญาติพี่น้องในบ้านที่คุณดูแลนั่นก็เป็นบริวารด้วยนะ สัตว์เลี้ยง ก็เป็นบริวารครับ คุณต้องให้ข้าวให้น้ำมันอ่ะอ่านะสัตว์เลี้ยงอ่ะมาอยู่ในอาณาเขตคุณเนี่ยมันเป็นบริวารของคุณด้วย ตกอาลิ นะครับ บุตรลูกหรือลูกน้องอาจสร้างปัญหาอะไรสักอย่างให้ นะครับ ยังเป็นเรื่องของความรักด้วยนะ นะครับยังเป็นเรื่องของความความรักฉันเริ่มมีปัญหาไหม นะครับ หรือการลงทุนครั้งใหม่ นะครับเอ๊ะฉันลงทุนครั้งนี้มีปัญหาไหมเนี่ย อ่านะฉันฉันจะลงทุนครั้งนี้ เอ๊ะจะลงทุนดีไหมอ่าหลายหลายคนถามจะลงทุนดีไหม จะลงทุนดีไหมใช่ไหม คุณ ดูทักษะเลยเขาตกปัญหาจริงๆแล้ว การลงทุนใหม่ๆตกปัญหา ลงทุนได้นะ อาจจะมีปัญหาอะไรคุณแก้แต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้คิดให้หนัก วางแผนให้ดี <laughs> เขาบอกว่าข้างหน้านี่อุปสรรคเพียบเลย เล่นเล่นเล่นกันเล่นกันล่วงเลยอ่ะอุปสรรคข้างหน้า ไหวไหมล่ะอ่ะถามตัวเองด้วยนะนะฮะถามตัวเองด้วยเฮ้ย ฉันวางแผนอย่างดีแล้วซ้ายนู่นซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรวางไว้แล้วหลาย หลายชั้นแล้ว น่าจะเอาอยู่ งั้นก็ลุย นะฮะแต่เอ๊ไม่แน่ไม่นอนเว้ย โอกาสเสียหายก็พอมีเหมือนกันก็เอาไว้ก่อน <laughs> ก็เอาไว้ก่อนก็เอาไว้ก่อนมันตกอลีไว้เฮ้ยเอาอยู่ไหมถามว่าปัญหาคุณคุณเนี่ยจะรู้ดีนะว่าปัญหาอะไร นะครับ ถ้าคุณไม่รู้ใครล่ะจะรู้นะฮะ คุณต้องรู้ดีที่สุด เขาบอกแล้วไงว่าจะมีปัญหาคุณก็ต้องรู้ดิเอฉันจะเกิดอะไรฉันจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง เมื่อคุณดูดูแล้วเกิดหนึ่งเกิดสองเกิดสาม เอาอยู่ไหมล่ะ ถ้าเอาอยู่ลองดูแต่ถ้าเป็นสี ก็พอไหวนะในดวงชะตาแต่ถ้าเป็นกาลีต้องคิดให้หนักหรือพักไว้ก่อนนะคิดให้หนักหรือพักไว้ก่อน นะถ้าเป็นกาลกินีนะฮะลูกอาจสร้างปัญหาลูกน้องอาจสร้างปัญหาความรักใหม่อาจมีปัญหาการลงทุนใหม่อาจมีปัญหา นะครับ รอเมื่อไหร่ดี รอสัก หลังสงกรานต์ ทำไมนะต้องถามว่าทำไมผมก็ต้องตอบ <laughs> ก็รอพระรหัสย้ายไปที่เนี่ยหลังสงกรานต์เขาย้ายไปพฤษภ นะครับ พบปัตตนิ พบเรือนไม่เสียแล้วนะอ่าโล่งหนึ่งละโล่งหนึ่งละนะครับนะฮะ ก็ไปดูตรงนี้เอานะส่วนในจุดเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะรอดาวอื่นประกอบอีกทีหนึ่งแต่จากวันนี้จนถึงสงกรานต์เนี่ย ก็อย่างที่ทายแหละครับ ก็อย่างที่ทายนะครับ นะฮะคิดให้ดีนะฮะมันตกอริเนี่ย อาจจะแก้ไขได้สำหรับบางคนนะสำหรับบางคนนะครับ หนึ่งต้องดู ดาวเกิดอย่างไรด้วยสองทักษะวันนี้เป็นอย่างไรด้วยหลายๆอย่างประกอบนะครับและยังมีอย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่นที่จะประกอบในการพิจารณา อีกหลายรูปแบบเลย นะฮะอีกหลายรูปแบบเลยนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะอันนี้ ผมเห็นดาวดวงเดียว แล้วผมก็หาทักษะมาวางไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางแล้ว ผมหาได้แค่นี้แหละนะฮะส่วน ไอ้ดาวเดิมเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครมีอะไรยังไง พื้นฐานอย่างไรอ่ะอย่างที่บอกอ่ะนะฮะคุณยืนอยู่จุดไหนล่ะนะฮะเป็นเป็นเป็นกระต๊อบเป็นบ้านไม้เป็นบ้านตึกเป็นอาคารสูงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ดูชะตาแต่ละคนพอลมมานะฮะลมมาเหมือนกันเห็นไหม ความเสียหายก็ไม่เท่ากันบางคนไม่เสียอะไรเลยบางคนอ๋อบ้านหลังคาปลิวเลยก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับเอาละพระรหัสจบตรงนี้แล้ว ทีนี้ พระเสาร์ก่อน พระเสาร์อยู่เจ้าเรือนมังกรครับพระเสาร์นี่เขาเป็นสหัชชะครับ นะครับ ญาติหรือเพื่อนสหัชชะครับ นะฮะสหัชชะคือญาติหรือเพื่อน นะครับ หรือการติดต่อประสานงานอะไรอะไร อันนี้คือสหัชชะ นะครับมาอยู่ในบ้านพันธุสหัชชะพันธุนะฮะสหัชชะพันธุเนี่ยอาถ้าตีกันดื้อๆก่อนเลยนะฮะ หารถใช้ในงานก่อนแหละ <laughs> หาออฟฟิศใช้ในงาน หาบ้านใช้ในงาน หารถใช้ในงาน นะครับอันนี้ตีกันแบบว่าเกี่ยวกับเนื้องานก่อนก็ได้ ประมาณแถวแถวเนี้ยหาที่ดินใช้ในงานเฮ้ยหาที่ดินใช้ในงานหายังไงหาทำที่จอดรถไงฮะบางคนก็หาทำที่จอดรถบางคนก็หาทำที่วางสินค้าสินค้าบางอย่างวางกลางแจ้งได้ครับเช่นอิฐหินทรายเห็นไหมไม่จำเป็นต้องมีอาคารโรงเรือนอ่าไม่พออาจจะต้องหา อ่าไปหาเสร็จอ่าก็ได้เอาของไปวาง อย่างเงี้ยเขาเรียกหาที่ดินในการในการทำงาน หาที่จอดรถเออ สารพัดสารเพอ่ะ อ่า อันนี้คือพระเสาร์นะฮะแต่ยังไม่ได้ถ่ายแค่นี้นะครับ อาจมีเพื่อนหรือญาติ มาพึ่งพาพึ่งพาอะไรดี อันนี้ ไม่ค่อยพึ่งพาเรื่องเงินหรอก มาพึ่งพาเกี่ยวกับ ขออาศัยบ้านอยู่หน่อยได้ปะ เฮ้ยขอยืมรถหน่อยสิ <laughs> เฮ้ยที่ดินแกขอยืมวางของหน่อยได้ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ได้ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะตาแป๊ะไก่เลย เยอะ นะอันนี้ก็นึกอะไรได้ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังอาจจะไปเข้ากับดวงชะตาของคนนั้นคนนั้นคนนั้น จะบอกว่าอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย จะรู้ไหมเนี่ย นะครับนะจะรู้ไหมเนี่ย นะครับมันเรื่องเยอะแยะแต่ละคนคือพิจิกด้วยกันนะจูงมือกันมาเนี่ยดาวอยู่ด้วยกันเนี่ยมันยัง มันเหมือนกันในภพเรือนนะคุณเชื่อไหม แต่มันรายละเอียดแตกต่างกันครับ ต่อให้เรื่องที่ดินเหมือนกันมันยังมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไปเลย จริงจริงจริงเลย <laughs> อันนี้จริงเลยนะฮะมันใช้เหมือนกันไม่ได้หรอกเกินไปมันจะเหมือนกันได้ไงคนมีเป็นล้านคนนะฮะ มันอาจจะดีเหมือนกันมันอาจจะร้ายเหมือนกันอะไรก็ช่างเถอะแต่หัวข้อเหมือนกันรายละเอียดปลีกย่อย มันต้องไม่เหมือนกัน มันต้องไม่เหมือนกันนะฮะ อาจจะเรียกว่า มีการโยกย้ายสถานที่อยู่อาศัย ก็ได้ นะฮะมีการโยกย้ายถิ่นอาศัยก็ได้ นะครับเห็นไหมนะครับทีนี้ พระเสาร์เนี่ย ดูซิทักษะว่าอะไรเออทักษะว่าอะไรนะฮะ บางทีถ้าทายกันอย่างล้นๆอ่ะพอดูทักษะเสร็จ บางคนญาติเยอะไปยุ่งอะไรเลยไม่มีไม่มียุ่งอะไรเลย เพราะอะไรเพราะดวงดวงนั้นใช้แค่พระเสาร์ตกพันธุ โคตรปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบ้านเลย ครอบครัวไม่ปวดหัวอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหไอ้ที่ดินที่มีมันสร้างเรื่องชั้นจังเลยปวดหัวชะมัดญาติเลย โอ้ยไอ้รถคันนี้ไอ้รถที่มีอยู่ทำไมมันปวดหัวทำไมมันทำทำไมมันทำให้ฉันต้องคิดมากขนาดนี้ พระเสาร์หากเป็นกาลีนะ โอ้โห หัวจะระเบิดเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัว หัวจะระเบิดเลยนี่สมมุติเสากาลี อ่ะถ้าเป็นสีก็ดีงามสินะครับเป็นสีก็ดีงามสินะอาจจะได้ ได้สังคมเพื่อนบ้านใหม่ๆที่ดีงามก็ได้แน่คุณจะไปอยู่ในสังคมใหม่ หรือมีคนเพื่อนมีคนย้ายมาเป็นเพื่อนบ้านใหม่ อะไรอย่างเงี้ยที่ดีงามอ่ะก็ได้ นะฮะย้ายบ้านไปอยู่ในสังคมใหม่ก็ได้ เห็นป่ะ นะฮะขับรถ เพื่อไป เข้าสังคมอะไรใหม่ๆก็ได้ เกณฑ์นี้ก็ยังทายได้นะถึงจะเป็นเรื่องเกร็ดเล็ก เรื่องเล็กก็ทายได้เรื่องใหญ่ก็ต้องทายได้ นะครับเขาไม่ได้บอกว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้เองหรือโอ้ยเรื่องใหญ่โตนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะนั่นต้องดูกำลังดูองศาอะไรอีกเรื่องหนึ่งว่ากันไปตรงนั้นซึ่งตรงเนี้ยเราอธิบายอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ นะครับเพราะโอ้โหมันมีสามสิบ <laughs> เยอะเลยทีนี้ไล่ไปสิไหนจะเลิกยามอีกไปกันเลยครับทีนี้ นะครับ ดาวเดิมอ่าดาวจรอยู่อย่างเงี้ย สำหรับพระเสาร์ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะทีนี้ มังกรเนี่ยอย่างที่บอกเสาอยู่เงี้ยปวดหัวเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์นะนะฮะ ทีนี้พันธุเราไปไหนนะฮะ พันธุเราไปไหนคือ พันธุก็คือราหู นะครับราหู ไปอยู่ที่มีนอยู่ในภพปุตตะ นะครับ ในส่วนเนี้ย ปุตตะอ่าพันธุมาสู่ปุตตะเนี่ย ปุตตะมันแปลว่าความยินดีก็ได้อีกแน่ ปุตตะยังแปลว่าความยินดีก็ได้ พอปุตตะแปลว่าความยินดีก็ได้เนี่ย พันธุมาอยู่มีความยินดีเรื่องของพันธุเหรอเออเอาแล้วไง ถ้าราหูสวยๆก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ นะครับทักษะมาดีๆนะครับมีความยินดีเกี่ยวพันธุอย่างที่บอกบ้านที่ดินยานยนต์นี่คือพันธุ ครอบครัวนี่ก็คือพันธุ นะครับนะฮะ แต่พระเสาร์ถ้าเกิดเสีย อันนี้ก็ยินดีไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับ มันถ้าจะเรียงเสาราหูพฤหัสเนี่ยอ่ะ อันเนี้ยมันทายร่วมได้นะครับ นะฮะอยู่อย่าลืมดิเสาบ้านราหูราหูบ้านพฤหัสพฤหัสไปอยู่ที่เมษ นะครับ ถ้าทายกันแบบรวมๆนะครับ มีความยินดี เรื่องของมีความยินดีเรื่องของ บ้านที่ดินยานยนต์แต่คุณต้องมีภาระหนี้สินร่วมด้วยนะ ทายได้อย่างนั้นครับ ถ้าเอาเสาราหูพฤหัสมารวมกันเขย่ารวมกันทำนายออกมาเนี่ย ลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์เกิดความยินดีเรื่องของบ้านที่ดินยานยนต์ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องมีภาระหนี้สินในความยินดีครั้งนี้ครับผม นี่ไงเจอยัง การเงินตกอาริหรือยัง การเงินตกอาริหรือยังเห็นไหมเขาไม่มาอยู่ลอยๆหรอกครับ นะครับ ซึ่ง ถ้าทายกันดีๆนะฮะ มีความยินดีบ้านที่ดินยานยนต์แล้วมีภาระหนี้สินแสดงว่าเป็นหนี้สินที่ดีงาม บางทีตรงเนี้ย เป็นสิริมงคลเนี้ยเป็นสีเงี้ย เกิดภาระหนี้สินมีสีสีคือความดีงามไง เกิดภาระหนี้สินที่ดีงามขึ้นมา อืม อ่ะแล้วทายอย่างนี้ทายกลับว่าเกิดพระรหัสเป็นกาลีอ่ะ มีความยินดีเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์ อ้าว ทำไมกลายเป็น ภาระหนี้สินที่ไม่ดีอ่ะกาลกินี หนึ่ง เอ๊ะ ซื้อเองหรือไปค้ำเขา <laughs> ทายด้วยนะอย่าลืม ยินดีเรื่องบ้านที่ดินเหมือนกับ คุณไปเซ็นเนี่ยเหมือนกับคุณมีส่วนร่วมในบ้านหรือในที่ในรถนั้นน่ะ ยินดีฉันมีฉันเป็นเจ้าของร่วมไงแต่ฉันจริงๆอ่ะฉันไม่ได้ใช้ฉันไม่ได้อยู่หรอก นะฮะฉันเป็นเจ้าของร่วมและฉันก็เป็นหนี้สินร่วมแต่นี่เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นหนี้สินร่วมเฮ้ยฉันไม่ได้ใช้ ก็แกไปเซ็นค้ำอ่ะ <laughs> แกไม่ได้ใช้หรอกแต่แกเป็นลูกหนี้ร่วมเป็นเจ้าของร่วมเป็นลูกหนี้ร่วม นี่อ่ะ กาลกินีไหม กาลกินีไหมเห็นไหมเห็นไหม มันตีลังกาทายมัน หวยมันก็ออกอีกแบบหนึ่งเป็นสีก็ฉันซื้อเองก็เป็นภาระหนี้สินของฉันเองอ่ะซื้อบ้านซื้อรถเป็นภาระหนี้สินที่ดีงามนะอ่านะฮะ แต่บางคน บางคนอีก เห็นไหมนี่ผมพยายามจะเอารายละเอียดที่เคยเจอ ซื้อเกินกำลัง จะซื้อบ้านเกินกำลัง นะฮะฉันมีกำลังอยู่เท่านี้ อืม นะฮะโอ้ย เพิ่มเนื้อที่อีกหน่อย เพิ่ม อะไรอะไรอีกหน่อยนึงให้กับบ้านหลังนี้ มันจะสุดยอดขนาดไหนแต่ลืมดูก้มดูลืมดูว่าในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยฉันจะไหวไหม ตรงนี้มีความยินดีเรื่องบ้านเหมือนกันเห็นไหม เป็นกาลี เดือดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็เดือดร้อนแล้วใหม่ๆก็ยังพอไหวหลังๆเฮ้ยเริ่มเซเว้ยเฮ้ยอ่าอ่ะบางทีก็ยานยนต์เงี้ยอืมอืม ซัดซะตัวแรงเลย <laughs> ซัดซะตัวแพงๆเลยอะไรเงี้ยก็ลืมดูเออมันก็ดีเนาะก็ดีนะหลังๆเออระยะมันยาวไงนะฮะหกสิบเดือนเงี้ยเฮ้ยห้าปีทุกๆเดือน เออมันก็เดี๋ยวก็มีเซอ่ะพอเซอ้าวก็เดือดร้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะบางคนอ้าวหนี้สินที่ดีงาม ซื้อเท่าที่กำลังมีเงี้ย นะฮะซื้อให้เกิดประโยชน์ ซื้อตามกำลังที่มีอยู่มันจะเกิดประโยชน์เพราะว่าฉันคำนวณว่าฉันไหวก็คือไหวก็จบ นะใช่ไหม พอไหวแล้วเนี่ยอาจจะมีเงินเก็บตรงนั้นตรงนี้เพื่อเป็น เดือนไหนที่มันช็อตขึ้นมาเราก็อันนี้ไม่ได้สอนอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าดาวเนี่ยเขาก็คือชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี่แหละ จริง มันก็คือการดำเนินชีวิตเรานี่แหละดวงดาวนี่แหละ เหมือนกับเขามาเตือนนะ เฮ้ยช่วงนี้อันนี้เป็นกาลีเนี่ย นะกาลีพบการเงินเป็นกาลีเนี่ยพบอริเนี่ย แล้วตัวเองกำลังจะมีความยินดีเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์เนี่ย นะถ้าเขาเป็นกาลีเขามาเตือนแล้ว ใจเย็นๆหน่อยเพราะคุณแม่คุณใจเย็นๆหน่อยนะนะลดอะไรได้บ้างลดระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะหากเป็นสีเฮ้ยมันก็ดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เอาสิ น่าจะไหวนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าดูทิศดูทางแต่ว่า ดูดาวแล้ว ดูตัวเราด้วยครับ <laughs> นะฮะ ผมก็เคยเซเหมือนกันนะเออตอนแรกก็ วางแผนซื้อรถ พอไปดูเออขยับไปอีกหน่อยอีกหน่อยแม่มันน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะเฮ้ยซื้อขับสี่ไปเลยอ่าลืมไป ตั้งแต่ซื้อมาสามปีไม่เคยได้ขับ <laughs> ไอ ไอขับสี่ล้อไม่เคยได้ใช้ละคือใช้ใช้เพราะว่ามันมีก็ใช้หนุกๆไปอะ ความจำเป็นในการใช้ไม่มีเลยวิ่งวิ่งลาดยางกับคอนกรีต นะครับต่อให้มีลูกรังก็ไม่รู้จะใช้อะไร <laughs> ลูกรังสั้นๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ติดลมติดอะไรเอ้ยขับสองก็พอว่าแม่ฉันซื้อขับสี่มา ถ่ายน้ำมันก็แพงกว่าคือแมนทนั้นก็แพงกว่าผ่อนก็แพงกว่าและถามกับตัวเอง ก็ไม่เห็นมีใครชื่นชมฉันเลยนะขนาดที่ฉันขับอ่ะ แต่ฉันจ่ายแพงและที่สำคัญฉันก็ไม่ได้ใช้กับมันเลยแต่ครั้งนั้นก็ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เอาอีกเลยนะฮะจ่ายก็แพงค่าดูแลก็แพงนะฮะขายต่อก็งานงานก็ไม่เห็นว่ามันจะได้อะไรมากมายเลยเออเผลอๆเท่าๆกันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกวันนี้ขับธรรมดาเฮ้ยก็ใช้เหมือนกันก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแรงด้วย อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยครับผมนะประมาณอย่างนี้ให้ดูพระรหัสตรงนี้ให้ดีหน่อยนะครับพระรหัสสำหรับพิจิกพระรหัสก็เป็นการเงินนี่นะฮะในส่วนของเสาราหูเนี่ย ถ้าเป็นกาลกินี นะฮะอย่างที่บอกเสาคุณก็ปวดหัวหน่อยละนะฮะถ้าราหูเนี่ย บ้านที่ดินยานยนต์สร้างปัญหาให้คุณอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะบุตรบริวารสร้างปัญหาหรือว่าลูกหรือบริวารที่อยู่ในบ้านนำปัญหามาให้คุณอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับนะฮะแต่ที่เห็นก็คือเกิดความยินดีในเรื่องของอสังหาและยานยนต์สำหรับลัคนาราศีพิจิกนะฮะก็เลยอยากจะทักทายเกี่ยวกับพระรหัสดวงเนี้ย ดูหน่อยแล้วกันนะ นะฮะคำนวณให้ดีๆ เพราะว่าวันนี้ไหวนะฮะปีหน้าไหวหรือเปล่าเพราะปีหน้าเงินเดือนขึ้นก็จริงนะฮะไม่เถียงหรอกแต่มันมีอันอื่นงอกมาไหมในภายภาคหน้าได้คำนวณให้ดีๆครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ